มาครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการโซโล่ rank สิบ เกมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเริ่มต้นที่ สามสิบสาม ดาว ผมจะไปจบที่กี่ดาวทุกคนก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ลืมไปแล้วครับว่าตัวนี้มันเล่นยังไงหลังจากที่โดน nerf มา พี่ฟอร์เรนก็ยังเป็นบอส map เหมือนเดิมผม flick จะไปเอาแต่ว่าโดนเอาเองโอ้โหลำกลับมาเลือดไม่ลดเลย แล้วผมเสีย flick ไปแล้วแบบนี้ใครซวย ผมสิครับ กาลี flick มาตีตายไปเลย เล่นไปสักพักก็เริ่มเข้ามือครับ ลองมาวัดเชิงกันหน่อยมาฟอร์เรนขอ shutdown แกหน่อยได้ไหมได้ kill เยอะนี่เหมือนฟอร์เรนจะ ulti ไม่โดนครับผมเลย flick เข้าไปเก็บงาน shutdown ฟอร์เรนมาผมโดนลุมกระทืบครับแต่ว่าทีมมาช่วยทันได้ฮายาเป็นหนึ่งตัวผมเลยกลับมาเก็บซิปอีกหนึ่งตัวกลายเป็นสองตัว ทำเป็นเดินว่าจะหนีครับแต่ว่า flicker เข้าไปเล่นกาลีเสียดายของ damage ผมยังไม่มานะเนื่องจากโดนกดค่อนข้างหนักกาลีเหลือเลือดนิดเดียวครับแต่ว่าซิปเข้ามาให้เกาะเลยรอดไปได้ฝั่งตรงข้ามจะมาลุมกระทืบผมอีกแล้วครับแต่ว่าทีมผมดักอยู่ในพุ่มแล้วพี่ซิปเขาอมกิ้งยัดแบบนี้ผมมี ulti นะกด ulti ยกไปสองตัวลำไปครับดับ damage ไปค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าหมดแล้วก็ต้องหนีออกมาเนาะที่เหลือฝากด้วยเพื่อนชนะ teamfight แล้วก็มาเอา god ครับถึงช็อตขึ้นบ้านผมก็ขึ้นไปค้ำให้ซิปเล่นดีครับแต่ว่าทีมเขาไม่ไหว เกมที่สองลุยต่อครับผมเล่นเป็นดอเรียมา เล่นดอเรียผมชอบเซตของแท้งสองชิ้นนะจะได้มีความอึดขึ้นมานิดนึงโจ๊กเกอร์แปะ ulti ไปเก็บคาเฟนี่มาครับแล้วผมก็กดรี ulti ให้แต่เหมือนว่าโจ๊กเกอร์จะไม่รู้ตัวว่ามี ulti อีกรอบก็เลยวิ่งหนี <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ดูตรงอิกกี้เลยนะแต่ว่าผมได้ kill มวยมาใช่อาดูอินเหมือนจะหิวครับกระโดดเข้ามาใส่ผมกับโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เล่นดีครับรอกดแปะ ulti ใส่คาเฟนี่ผมทำการเรียน ulti ให้โจ๊กเกอร์ไปหนึ่งทีแล้วเขาก็แปะอีกรอบเขาเลยได้ double kill มาอาดูอินกระโดดเข้ามาใส่ผมอีกแล้วครับแต่ทีมผมอยู่เยอะครับยีน่าเข้าไปลำผมกระโดดเข้าไป heal ยีน่าหนึ่งทีแล้วมองไปเห็นโจ๊กเกอร์แปะ ulti ผมก็เลยเรียน ulti ให้โจ๊กเกอร์ทันทีพอเขามี ulti เขาก็วิ่งไปฆ่ามวยไปอีกตัว เล่นดอเรียเราต้องพยายามพาเพื่อนขึ้นบ้านครับแล้วก็จบบ้านให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมเคยเล่นไปถึง late game นะพอไป late game ตัวเราเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยอะนอกจากเรียน ulti โง่ๆกระโดด heal ก็ไปโดนตัดเลือดรัวๆเกมนี้ผมก็สามารถชนะมาได้นะ เอาจริงๆผมว่าดอเรียมรับ damage เยอะนะเว้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังติดใจดอเรียเกมเมื่อกี้ครับก็เลยขอเล่นอีกเกมละกันแถมเกมนี้มา combo กับคิกซี่ด้วยแต่เหมือนผมจะคาดหวังผิดตัวนะคิกซี่เขาไม่ยอมกด ulti สักทีเลยดิตอนแรกผมนึกว่าเขาไม่มี ulti ผมก็เลยกดรี skill ให้สรุปไปรี skill หนึ่งเฉยดังนั้นก็เลยเปลี่ยนใจครับลองมาเล่นกับบีแจนสรุปมาเจอภาพกีฬามันๆครับลิงเปิดโจ๊กเกอร์ไปไม่ตายเลยกล้าเปิดได้ไงวะเนี่ยเขาอยู่สี่ตัวเราอยู่แค่สามตัว เรียบร้อยบิแจนขี่รถมาสวยแล้วครับช็อตนี้แต่ว่าโจ๊กเกอร์เขากดท่าสองแล้วรับ skill ลิงได้ด้วยไงแต่ damage ก็พออยู่ครับแต่ไม่ได้ฆ่าโจ๊กเกอร์นะไปฆ่าเฮลินมันจะมี fight ต่อครับแต่พี่ลิงเราออกไปแล้วสวยเลยแบบนี้แต่ว่าแวนได้ฟรีครับเก็บไปอีกเหลือสองตัวเคนกับลูอี้ warp กลับมากะจะเล่นต่อผมรับ damage เคนให้ลิงก็ทุบไปส่วนแวนตีฟรียาวๆจังหวะนี้เหมือนจะฟื้นแล้วครับผมก็รีเลือดให้แวนปกติแล้วภาพกีฬามันๆมาอีกแล้วครับเขาอยู่สี่ลิงกระโดดเข้าไปทำไมเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยก็เสียลิงไปก่อนครับแต่เกือบได้เพนนะคิกซี่เขามาโฟกัสเพนช่วยผมแต่ว่าเพน warp ลูอี้ไปได้ ทีมเขาตี dark อยู่ครับมาดูนี่จังหวะลิงกระโดดเข้าไปจึ๊ก <laughs> ติดคือโอ้โหพี่ลิงเราเนี่ยน่าจะไม่ใช่ main นะเนี่ย <laughs> คิกซี่ก็ยังห่วง ulti อยู่เช่นเคยครับไม่ยอมกดจักทีผมก็กดรีไปไม่ใช่รี ulti นะรี skill สองโอ้โหท้อเลยเกมนี้ก็ย่อยยับครับเล่นดอเรียก็ต้องพึ่งเพื่อนในทีมค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าโชคดีเกมนี้ผมมี best point ครับเลยไม่เสียดาว <laughs> แล้วดู damage พี่ลิง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมเลือกที่จะเล่นแก๊กครับแต่อย่างเซ็งเลยฝั่งตรงข้ามหยิบช้างมาดึงรอดไปโดนทอนครับผมไม่น่ากดใบก่อนดูดเลยทอนเขาก็สไลด์ออกไปได้น่าจะรองเท้ากันซีซีด้วยแหละประเด็นโดนค่อนข้างยับครับทีมเราไม่มีตัวลวงเลยไอ้ทอนอ่ะมันฟรีจัดเลย อันนี้ไม่มีอะไรครับหมั่นไส้ดึงช้างเล่นๆข้อหาเลือกตัวมาแก้ทางดึงได้พ่อปู่แล้วกดดูดแบบนี้ครับพี่ซิลก็กระโดดไปหลังอีลินจ่าย skill ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากครับส่วนผมก็รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นกันตอนนี้ดึงอีกนิดมาครับแล้วพี่นาคอสอยู่กด ulti สับมาครับปู่ตายแน่นอนแบบนี้ไม่น่ารอดทีมเราก็ไปเก็บได้หมดครับเหลือช้างตัวเดียวทีนี้บ้านแตกสามทางช็อตซวยมันอยู่ตรงนี้ครับผมเห็น creep บนอยู่สูงผมก็เลยตัดสินใจเปิด dark แล้วพี่เรียวมะเราไม่อยู่ไงเขาไปฟาร์ม buff blue แย่งนาคอสอยู่ทีนี้ก็ซวยครับไม่มีคนโซนไม่มีคนไล่ตัวหลังก็ฟรีทีนี้ตายตายตัวแทงอ่ะตายก็ตามนั้นครับแพ้ <laughs> โดนส่วนบ้านทีเดียวจบเลยอย่างนี้แหละก๊อตสิบห้าทำใจไปแต่จริงๆช็อตสุดท้ายผมก็ไม่น่าเปิดก๊อตนั่นแหละโอ้โหแล้วฝั่งเขาเม็ดส้มเม็ดม่วงกันเต็มเลยต่อเลยครับมาดูกันว่าลิงเม็ดฟ้าเกมนี้จะแบกผมไหวไหมต้นไม้เข้ามาแหย่ครับจะแย่ง creep เล็กเข้ามาลึกแบบนี้พี่ลิงก็ใส่เลยตีตั้งนานครับสุดท้ายเอลสูตีนัดเดียวตายเลยฟอร์เรนตายครับทีนี้ป่าเราก็โดนบุกผมทำตัวอึดอยู่ครับแต่พี่ลิงไม่ไหวตายไปก่อนผมก็ตายตามช็อตนี้พี่ลิงเขาเข้าต้นไม้ครับผมกระโดดไปใส่เทลกดเปิดตา slow ไปพี่ลิงเขาก็ยังตีต้นไม้อยู่นะสุดท้ายโดนถ่ายเข้าป้อมไปผมก็เข้าไป เอ็กซ์คิว last shot มาพี่เทลที่รู้สึกว่าฟรีก็ตีผมต่อโดนเอลสูตีไปแต่ว่าก็ไม่ตายท้ายฝั่งตรงข้ามมาซ้อนตายหมดยกทีมที่โดนจับก็ดิ้นอะไรไม่ได้ เอลสุซูมโดนเทลไปสองนัดครับแบบนี้ผมเข้าไปลัดแบบคมๆปูอี้วางบ่อให้อีกโอ้โหบอกเลยว่า combo ดีเสียดายต้นไม้มากครับช็อตนี้จะ execute ได้แล้วแต่เขา flick ออกไปได้แต่เขาก็ไม่ยอมกลับบ้านนะทีนี้ก็เสร็จ execute ผมสิเหมือนจะเข้าเทลต่อครับผมก็เลยกระโดดใส่เทลแล้วก็ slow ไป flick ออกไปได้แต่ก็โดนเปิดตาผม slow อยู่ดีลิงก็จัดการช็อตนี้พี่ลิงแหลมครับผมไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆพอเขาตายช็อตนี้เขาก็เริ่มหงุดหงิดครับแล้วก็หาที่ลงไปลงที่เอลสุ <laughs> ด่ากันไปด่ากันมาครับสุดท้ายโอ้โหแพ้เลยคือถ้ามีคนเปิดแล้วมีคนตามเนี่ยส่วนใหญ่ก็แพ้แบบนี้แหละครับ <laughs> หมดแต่พิมพ์ไง เกมนี้เล่นเป็นอีลินเลนกลางครับช่วงเวลหนึ่งกดได้ค่อนข้างดีเลยมูลาดเปรี้ยวจัดครับเข้าไปเล่นในป่าเราเหมือนบ้านเลยทีนี้ต้องโดนสั่งสอนผมดักทางออกมูลาดไว้นะครับเขาเลยออกไม่ได้ส่วนอ้อยตีคลิปอยู่ผมงงมากเลยช็อตนี้แต่สุดท้ายเขาก็หนีไม่ได้ครับมูลาดเข้ามันลึกเกินอ่ะเอาจริง ผ่านไป แปด นาทีครับ สกอร์ย่อยยับมาก สามต่อ สิบห้า โอ้โห ผมนี่ท้อเลยเอาจริงๆ อารัมเขาก็บ่นครับ โดนมูลาดสับ ผมก็เลยบ่นกลับไปบ้างครับว่าอารัมมันไม่จับสักที เอาจริงๆ ดูช็อตนี้นะ มันรอจับตอน last อะดูดิ ช็อตนี้ผมงงมาก อ้อยโดนซีเนียลระเบิดใส่แรงมาก แต่ตอนเล่นผมไม่ได้โฟกัส ผมโฟกัสที่โจ๊กเกอร์มากกว่า ได้ shutdown โจ๊กเกอร์ครับกะจะเอาซีเนียลแต่ไม่ไหวจริงๆ กดแข็งแทบไม่ทันคิกซี่ flick ยกแบบเนี้ย เฮ้ย ถ้ามูลาดมี stack นะโดน เหมือนพี่ลิงจะไปเล่นคิกซี่ครับ แต่โดนคิกซี่ล่อนาคอสดักอยู่ในพุ่ม ผมตามไปเก็บนาคอสมาได้ครับตบออกมาแล้วปา skill หนึ่งใส่คิกซี่ ได้ double kill มาครับ แต่ว่าท่าหนีไม่มีแล้วโดนมูลาดไล่เก็บ ท้ายไม่ไหวจริงๆครับแพ้ไปเกมนี้ทำ damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้โห <laughs> ผมว่าซิลเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่คนเล่นคีร่าไม่เกิดชอบหยิบมานะ ต้นเกมเป็นอีกเช่นเคยครับ โดนเวทยับเหมือนเดิม ผมเล่นป่าทีไรโดนตลอดเลยนะ ไม่ทีมเขาเวทก็ทีมเราเวทเอง แต่ว่าผมก็พยายามไปหลอย buff เขาอยู่นะ เห็นเอนโซเดินเข้าพุ่มมาแบบนี้รอฟอร์เรนเปิดไม่ได้แล้ว ผมต้องเข้าไปก่อนแล้วแหละ เอนโซเสียแข็งไปครับ ผมเลยใช้ ulti last shot มา พยายามมากันป้อมครับ แต่ว่าไม่ทัน แต่ว่าก็ปา stack สวยอยู่กระโดดได้ สอง รอบ ถ้าหนึ่ง cooldown มาก็ปา skill หนึ่งไป last ครับ ผมกระโดดไปเก็บ stack กับ creep ครับ เพื่อที่จะได้กระโดดได้อีกรอบหนึ่งจะได้ตาม ยู เอ ทัน กด ulti ลำไปครับ ถ้าได้ kill ช็อตนี้บอกเลยว่าเท่เลย พยายามตี dark กับเอลสูอยู่ครับ แต่เหมือน ยู เอ จะไม่ยอมแบบนี้ผมก็กระโดดชิ่งไปลำ ulti ปา skill หนึ่งเรียบร้อย โจ๊กเกอร์ฟรีจัดแต่เหมือนจะ ulti ผิดทางแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ได้ stack จากโจ๊กเกอร์กระโดดไปหาเอนโซ กระโดดย้ำเอนโซไป สอง รอบครับ ulti cooldown มาพอดีกระโดดใส่ยีน่าอีกหูได้สอง kill เกมนี้ชนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าสนุกดีนะ ก็กดไป สิบสอง kill อ่ะเอาอะไรมาไม่สนุกก่อน เกมนี้ปัญหาหนักครับเจออลิสเตอร์ดอเรีย ผมเห็นทีมเขายังไม่เวลสี่นะ ผมเลยเข้าไปเล่นกะว่ากิลเดอร์จะเข้ามาช่วยแต่ว่ากิลเดอร์ก็ยังไม่เวลสี่เหมือนกันเขาก็น่าจะไม่กล้าแหละกิลเดอร์ตันสวยครับแล้วอ้อยเข้าไปล้วงหลังผมก็เข้าตามไปนะทำให้ได้ kill มา ดอเรียเหมือนไม่อยากปล่อยสกัดครับแต่โดนสวน สุดท้ายก็โดนผม execute ไป ถามว่าผมได้เล่นไหมตอบเลยว่าไม่อะโดนแบบเนี้ยจับหนึ่งจับอลิสเตอร์หมดนะ ผมก็พยายามเล่นต่อแต่ก็โดนจับต่ออีก <laughs> แถมลิงเข้าตามมาด้วยนะ ตายดิ เป้าดูดจับคงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากผมครับ เพราะว่า roam กับ carry เราเป็นตัว poke ทั้ง สอง ตัวนะ รอบนี้ทีมผมอยู่เยอะครับ เข้ามาช่วยได้ทันเวลา ผมได้ kill อเลสเตอร์มาตามด้วยไล่ kill ลิงไปอีกตัว สุดท้ายเกมนี้ทีมผมก็ชนะนะครับ สกอร์ผมที่โดนจับบ่อยๆ ก็ไม่ได้แย่นะ ห้า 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 จับบ่อยขนาดนี้ทำไมผมตายแค่ ห้า ตัว ก็ดูของสิครับ บอกเลยว่าขัดใจ main ล้อเลี้ยวแน่นอน เกมนี้เจอเอลินนะครับผมเลยเปลี่ยนดาบแดงเป็นทอย ต้นเกมก็เช่นเคยนะครับเป็น carry ต้องดูแลตัวเองให้ได้พยายามเคลียร์ creep ไปก่อน อ้อยเขาก็คมนะพยายามเข้าผมแบบแม่นจัด แล้วสุดท้าย stack ที่ผมทิ้งไว้ก็ระเบิดได้ shutdown มา แต่ไม่ทันไรนะครับอ้อยเขาก็เข้ามาล้างแค้นในป้อมสองเลยยีน่าไล่ mage เรามาครับผมเลยได้จังหวะตีฟรีหวานเจี๊ยบได้การเวทชิ้นเล็กแล้วก็มาดักอีลินครับปา skill หนึ่งตามด้วย ulti แล้วก็กลิ้งหลบ ulti เขานะครับเป็น combo หากินเลยครับแบบนี้ช็อตนี้ผมเล่นมั่นใจนะครับนึกว่า sup มีล้างสุดท้ายโดน flick ดูดครับตายคาป้อมเปิดเช็คของดูเขาก็ออกล้างมานะ น่าจะ cooldown เพนเข้าสวยครับอ้อยเขาพยายามแก้แล้วทำจังหวะได้ดีผมกลิ้งทำ damage อ้อยเสียเกิด แต่เกิดขึ้นมาก็โดนลุมกระทืบตายไป เลยทำให้ทีมเราได้ god ไป อ้อยเข้าคิวหยานได้ครับ ช่วงแรกผมได้ตีฟรีไป แต่ช็อตนี้ผมไม่รู้ว่าผมกลิ้งเข้าไปทำไม แทนที่จะตีอยู่ด้านนอกชิวๆอีลินสายเวทครับใช้ ulti เคลียร์ creep ไปแล้วแบบนี้เสร็จผมแน่นอน แต่ว่าเขาสวนมาก็แรงอยู่นะ ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ mega creep ค่อนข้างช้าครับ เลยทำให้เราสามารถจบบ้านไปได้แบบง่ายๆ เจอปลาหมึกยอดฮิตครับผมก็เลยหยิบมาหลอดมาแก้ทางซะบ้างโจ๊กเกอร์โดนลุมอยู่ผมก็เลยกระโดดเข้าไปช่วย ขนาดยังไม่มีของฟัน true damage ไปพันสี่ฟอร์เรนเหมือนจะลำหลุดครับไหลเข้าไปในป้อมเลย แล้วช็อตนี้ก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมของฟอร์เรนบอกเลยฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามโดนด่ายับแน่นอนฟินิกหลุดเดี่ยวโรนโดครับทีมผมเดินมาปิดถึงสามเขาโดน slow จากเปิดตาครับแบบนี้เดินหนียังไงก่อนฟอร์เรนกับปลาหมึกเข้ามาเล่นต่อครับเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้เพราะทีมผมอยู่กันเยอะ แล้วก็โดนเอนโซลากไปกินเกมนำแล้วบ้าดีเดือดครับทีมผมเข้าไปเล่นในป้อมเลยเอนโซสไลด์เข้าไปลากปู่ออกมาครับแต่เหมือนว่าปู่จะมีแข็งกดแข็งไปครับหลบ skill ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วพี่เออร์เลอร์ก็เข้าไปตายในป้อมอีกตัวหนึ่งกะจะช็อกเข้าไปแล้วครับแต่อยากได้ป้อมมากกว่าหลังจากนั้นเลยพิมพ์บอกให้ทีมโฟกัสป้อมก่อนเอนโซลากปู่มาครับผมดูดฟันแต่เขาเสียแข็งอีกแล้วผมเหมือนจะโดนเล่นครับเลยช็อกสวนไปจริงๆนึกว่าได้ kill ปู่มาแล้ว creep แอบหลุดเข้าเลนล่างครับทีมผมเลยพร้อมใจกันเข้าไปตีบ้านโจ๊กเกอร์มุดป้อมมายังไม่ได้ตีสักแอะเลยตายไปก่อนโชคดีที่ยังสามารถชนะมาได้เย่สิบเกมนี้ก็จบที่สามสิบหกดาวนะครับผมก็เป็นสกอร์ที่ชนะไปหกนะครับผมแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนะ แล้วก็ในเกมที่แพ้ก็มีเกมที่ติด best point หนึ่งเกมนะก็ทำให้เราไม่เสียดาว ก็เลยจบสกอร์ไปที่โดยรวมแล้วผลประกอบการได้ทั้งหมดสามดาวนะครับผมเอาจริงๆโอ้เล่นตั้งสิบเกมบวกแค่สามดาวอ่ะโอ้โหโคตรเหนื่อยแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมใครยังไม่กด sub ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม